สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีกุมหรือลัคนากุม ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง การทำนายเป็นภาพลักษณ์โดยรวม อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมากนะคะ ก็จะแบ่งออกทั้งคนโสดที่มีคนคุย คนเป็นคู่เป็นครอบครัวกรณีพิเศษสำหรับมือที่สามนะคะ หรือว่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรัก ว่าความรักนั้นจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ สถานการณ์ในภาพไพ่ก็อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง เราก็มาดูภาพไพ่กันเลย ไพ่ใบแรกของคุณได้หกถ้วย แปดดาบ หนึ่งถ้วย สามไม้เท้า พระราชินีถือไม้เท้า หกเหรียญ พระราชินีถือดาบ สองถ้วย Tower แล้วก็ไพ่สรุปของคุณได้หกไม้เท้านะคะ มองว่าความรักโดยรวมของคนส่วนใหญ่นะ ในหลายคนเดือนนี้แฮปปี้มีความสุขนะคะ บางคนมีโอกาสพบเจอทั้งคนรักเก่าแล้วก็คนใหม่ที่จะเข้ามาในเวลาเดียวกันนะ แล้วก็มีความสุขมีความสมหวังนะคะ พบเจอคู่ที่แท้จริงเกิดขึ้น เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นได้หกถ้วย สองถ้วย แล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับความรักที่ค่อนข้างดีนะคะ เป็นความรักที่สุขสมหวัง หัวใจพองโตในเดือนนี้ มองว่าหลายๆคนแฮปปี้มีความสุข มีโอกาสพบเจอคู่แท้ถูกใจใช่เลยนะคะ ยังไงก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในหลายคนนะ ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับความรักของคุณเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ แต่สำหรับบางคนก็ยังมีปัญหาอยู่นะ บางคนอาจจะมีการบล็อกปิดกั้นขาดการติดต่อหรือไม่ก็เพิ่งบอกเลิกกันไปนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ Tower แปดดาบ บางคนอาจจะมีการบล็อกขาดการติดต่อหรือว่ามีปัญหาอะไรที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ทางใครทางมันนะคะ เกิดการแตกหัก มีความเป็นไปได้ หรือบางคนอาจจะเพิ่งบอกเลิกกันไปในเร็ววันนี้นะคะ มองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ เป็นเพราะว่ามีบุคคลมากมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะ เหมือนกับว่ามีคนหลายๆคนน่ะ อยากจะสอดรู้สอดเห็นเรื่องของคุณ แล้วก็คู่นะคะ ว่าอยู่ดีมีสุขไหม หรือว่าความรักของคุณเป็นเช่นไร มีคนหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ทำให้คุณทั้งสองอาจจะระหองระแหงกันไป หรือไม่ก็เกี่ยวกับการเงินการทองนะคะ อาจจะเกี่ยวกับพ่อแม่ญาติพี่น้องที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เหมือนกับว่าไม่ค่อยอยู่ดีมีสุขเท่าไหร่อ่ะ มีแต่ความทุกข์มากมายจากคนอื่นมากกว่า ลักษณะเหมือนกับว่ามีปัญหาเพราะคนอื่นนะคะ มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเพราะบุคคลอื่นมากกว่า หรือบางบางคนอาจจะรอคอยคนรักให้กลับมา มองว่ามีโอกาสสมหวังนะคะ ความรักกลับมา เขาคนนั้นจะกลับมาง้อขอคืนดีกับคุณนะคะ จะมีการ return กันอย่างแน่นอนนะคะ การรอคอยของคุณคุ้มค่านะคะ ไม่มีปัญหาอะไรต่อไปนี้นะ จะมีแต่ความสุขความเจริญสุขสมหวังนะคะ สุขสมปรารถนาทุกประการนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ประสบชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับความรักนะคะ คือความสมหวังนะคะ ถือว่าได้ไพ่ที่ดีอยู่นะ ต่อให้มีปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ส่วนคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ไม่ต้องกลัวอะไรเลย เดือนนี้บอกได้เลยว่ามีคู่แน่นอนนะคะ จะมีคนเข้ามาถูกอกถูกใจคุณ เป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนธาตุลมเมถุนตุลกุมที่จะเข้ามา แล้วก็มองว่าเป็นคู่แท้ด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นคนเก่าคนเดิมๆก็ได้ ที่จะกลับเข้ามา หรือไม่ก็อาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะ แต่มีความเข้าใจกันเป็นอย่างดี ก็ถือว่าภาพไพ่โดยรวมนั้นแฮปปี้ตามๆกันนะคะ แต่นี้เราไปดูซิว่าเจาะลึกเจาะลึกคนโสดที่มีคนคุย คนเป็นคู่เป็นครอบครัว กรณีพิเศษสำหรับมือที่สามหรือว่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักนั้น จะมีความสุขมีความสมหวังไหม ดั่งไพ่พื้นฐานหรือเปล่า เราก็ไปลุ้นพร้อมๆกันเลย ตัวตนของคนโสดที่มีคนคุย คุณได้หกถ้วยนะคะ ตัวตนของคุณ แบ่งเป็นสองกรณีนะ เกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ ถ้าไม่เป็นความรักต่างวัย ก็อาจจะมีความเข้าใจกับคนเก่าๆนะคะ เหมือนกับว่ากลับไปติดต่อกับคนเก่าๆ คนเดิมๆ ก็ต้องให้ระวังด้วยนะ อาจจะเป็นปัญหากับคนปัจจุบันนะคะ เหมือนกับว่าคุณยังตัดใจจากคนเก่าๆไม่ได้ หรือว่ายังกลับไปติดต่อกันนะคะ ยังมีความสัมพันธ์หรือว่ามีความรู้สึกที่ดีให้กันอยู่นะ เพราะมองว่าตัวตนของคนรักคุณปัจจุบันเนี่ย เขาค่อนข้างคิดมากนะคะ มีความกังวล ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดนะ มองเห็นไหมภาพไพ่อะเอาไม้ค้ำหัวเลยอะค่อนข้างคุ้นคิดพิจารณาน่าเครียดเลยนะคะ เขาคิดมากว่าทำไมบอกเลิกกันแล้ว แต่ยังกลับไปติดต่อกัน คุณนั้นอาจจะบอกว่าไม่มีอะไร อาจจะเป็นเพียงแค่เพื่อนกัน แต่มองแล้วความสัมพันธ์เหมือนกับว่าคุณยังตัดกันไม่ขาดกับคนรักเก่านะคะ หรือบางคนถ้ามีรักต่างวัยก็อาจจะเกิดความไม่เข้าใจกันนะคะ เขาก็เลยคิดมาก ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคุณน่ะ มองว่าคุณน่ะ อาจจะมีอะไรที่ไม่ชัดเจนเกิดขึ้น หรือไม่ก็ลับลมคมในนะคะ ไม่ได้เปิดเผย ภาพไพ่ใบนี้แสดงถึงความไม่จริงใจนะคะ แล้วก็ให้ระวังการถูกจับได้ ก็อย่างที่บอก ถ้าคุณกลับไปติดต่อกับคนรักเก่า คนเก่าๆอยู่ เขาอาจจะจับคุณได้ก็ได้ หรือว่าในบางครั้งเขาอาจจะจับได้ในหลายครั้ง แต่คุณก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคนรักคุณ มองว่าเขาก็ให้โอกาสคุณอยู่นะ เห็นไหมเป็นไพ่จัดเมนต์นะให้โอกาสให้เวลาแล้วก็ให้อภัยคุณอยู่เสมอนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะรับรู้หรือว่าเขาอาจจะจับได้ในหลายครั้ง แต่คุณก็ยังทำเหมือนเดิมอ่ะ แต่เขาก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วก็ให้อภัยคุณอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง ส่วนด้านความสัมพันธ์มองว่าคุณยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ มีความโลเลไม่แน่ใจแล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนนะคะ ยังตัดสินใจไม่ถูก สองจิตสองใจนะคะ แต่ภาพไพ่ใบนี้ก็อาจจะหมายความว่า คุณติดต่อสื่อสารกับคนรักของคุณอยู่นะ เหมือนกับว่ามีการติดต่อสื่อสารกัน หรือว่าต้องการพูดคุยตกลงเจรจากันก็ได้นะคะ แต่ภาพไพ่เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะ เพราะว่าความสัมพันธ์ของคนรักคุณนั้นเขาบล็อกคุณไปแล้วนะคะ เขาไม่ต้องการติดต่อพูดคุยแล้วนะคะ เป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเขาให้อภัยคุณนะ แต่คุณเหมือนกับว่าไม่เห็นใจเขาเลยนะคะ เขาก็เลย บล็อกคุณในช่วงนี้นะคะ มีความเป็นไปได้ เขาอาจจะอยากหยุดพักเกี่ยวกับความรักแล้วก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะเหนื่อยมามาก เขาก็เลยอยากจะหยุดพักแล้วนะ เพราะว่าความรักไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะคะ หรือว่าคุณยังตัดใจจากคนเก่าๆไม่ได้ ก็มีความเป็นไปได้นะคะ เขาก็เลยเกิดความน้อยใจ แล้วก็ค่อนข้างเครียดมากมายในช่วงนี้นะคะ ยังไงถ้ามีปัญหาอะไรนะ ก็ขอให้พูดคุยกันนะคะ ให้หันหน้าพูดคุยปรับความเข้าใจนะ แม่หมอก็เอาใจช่วยนะคะสำหรับบางคนที่มีปัญหากันไปนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวล่ะ ความรักเป็นเช่นไร ตัวตนของคนมีคู่ ในช่วงนี้มีแต่ความเงียบงันนะคะ มีแต่ความนิ่งเงียบใส่กันนะ ระหว่างคุณแล้วก็คู่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนด้านตัวตนของคู่คุณน่ะ มองว่าเขาอาจจะมีปัญหาหลายๆอย่างเข้ามานะ จริงๆแล้วอ่ะใจเขาก็รักคุณนะคะ แต่เหมือนกับว่าคุณน่ะงอนเขามากไปนะ ใจเขาก็เลยโลเลนะคะ หรือว่าภาพไพ่ใบนี้อีกความหมายหนึ่งอาจจะมีรักที่เป็นทางเลือกเข้ามาก็ได้นะคะ คุณก็เลยเกิดความน้อยใจ หรือคุณอาจจะรับรู้บางสิ่งบางอย่างมาก็ได้ คุณก็เลย เงียบแล้วก็เก็บความรู้สึกเอาไว้นะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีผลกระทบเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่ หรือว่าชีวิตครอบครัวอยู่นะ เพราะว่าความคิดความรู้สึกของคุณน่ะเหมือนกับว่าสูญเสีย สิ่งดีๆไปนะคะ แต่คุณก็ได้แต่อดทนอดกลั้นนะคะ คุณพยายามเข้มแข็งทั้งกายแล้วก็ใจแล้วก็อยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคู่คุณน่ะเขาก็พยายามเอาใจใส่คุณอยู่นะ พยายามที่จะขอโทษ หรือไม่ก็เขาก็รู้สึกผิดกับคุณนะคะ เขาอาจจะมีอะไรผิดพลาดไป เขาก็พยายามแก้ไขอยู่นะ เขารู้จัก เรียนผูก เขาก็ต้องรู้จักเรียนแก้นะคะ มองว่าเขาก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคะ ให้คุณเห็นใจเขา หรือไม่ก็พยายามไถ่โทษตัวเองนะคะ กับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ส่วนด้าน ความสัมพันธ์ มองว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคู่ในช่วงนี้อาจจะมีอะไรที่ไม่ชัดเจนนะคะ อึมครึมอึมครึมอยู่ เป็นลักษณะเหมือนกับว่าด้าน dark มากกว่า ไม่ความรักของคุณน่ะ จะดีหรือไม่ดีก็โทษแต่เวรโทษแต่กรรมนะ ส่วนด้านความสัมพันธ์ของ คู่คุณน่ะเขาก็ส่งเสียเลี้ยงดูนะคะ ยังเอาใจใส่ดูแลห่วงใยคุณอยู่เสมอนะ บางคนอาจจะมีลูกมีเต้าด้วยกันก็ได้นะคะ ยังไงก็ยังส่งเสียเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองดูแลครอบครัวไม่เคยขาดเลยนะคะ แต่เพียงแค่ว่าในช่วงนี้อาจจะปราศจากความรักที่สดใสนะ เพราะว่าเป็นอะไรที่หม่นหมองนะคะ อาจจะมีเรื่องอะไรที่ไม่ถูกต้องตามครรลองคองธรรมเกิดขึ้นก็ได้ ก็เลยเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจหรือไม่ก็ต่างคนต่างห่างๆกันในช่วงนี้นะคะ ยังไงถ้าใครมีปัญหาอะไรก็เป็นกำลังใจให้นะ เพราะว่าไพ่พื้นฐานน่ะถือว่ามีโอกาสที่ดีอยู่แล้วนะคะ ต่อให้มีปัญหาอะไรยังไงคู่ของคุณเขาก็ไม่ทิ้งคุณนะคะ มองว่าเขาก็ยังเลือกที่จะรักครอบครัวอยู่นะ ขอเพียงแค่ว่าคุณต้องรู้จักเรียนรู้และก็ให้อภัยเขานะคะ อันนี้เราก็ไปดูซิสำหรับมือที่สามล่ะ หรือว่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักเป็นเช่นไรนะคะ ตัวตนของแฟนคุณหรือว่าเขาคนนั้น เขาเป็นคนฉลาดนะ มีสติปัญญา มีความรู้ มีความสามารถนะคะ ไม่ว่าจะพูดจะทำอะไรก็ดีไปหมดนะ ว่าเขาว่าเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์พูดอะไรก็ดูดีไปหมดนะคะ คุณก็หลงเชื่อเขานะ มีความรัก มีความไว้ใจให้กับเขาคนนี้นะคะ ส่วนตัวตนของมือที่สามมองว่าจริงๆแล้วอ่ะ ไม่ใช่ว่าคุณจะมีความสุขทั้งหมดนะคะ คุณก็มีความทุกข์ในใจแล้วก็เหมือนกับว่าคนอมทุกข์นะ พูดไม่ออกบอกใครก็ไม่ได้นะคะ หวานอมขมกลืนอยู่เหมือนกันนะคะ ภาพไพ่ใบนี้นะคะ เหมือนกับว่าเป็นที่สองรองน้ำตานะ ต่อให้แฟนของคุณหรือว่าเขาคนนี้อาจจะดูแลคุณเป็นอย่างดี หรือว่าเอาใจใส่ช่วยเหลือเกื้อกูล แต่คุณก็ไม่ใช่ว่าจะมีความสุขนะ คุณมีความทุกข์ในใจมากกว่านะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของแฟนคุณหรือว่าเขาคนนั้น เขาก็ ยังห่วงใยคุณอยู่นะ แล้วก็มีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณนะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของมือที่สามคุณก็ได้แต่ มีความหวังนะ เหมือนกับว่าคุณมีความหวังว่ายังไงเขาก็ไม่ทิ้งคุณนะคะ เหมือนกับว่าคุณมีความหวัง แล้วก็คุณก็เป็นกำลังใจให้กับเขานะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็ยังรักเขานะคะ คุณพร้อมยอมรับกับสภาพหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะ มองว่าคุณยอมรับกับปัญหาที่เกิดขึ้น ยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าคุณนั้นมีใจผูกพันกับเขา ส่วนด้านความสัมพันธ์ของเขาได้กงล้อ มองว่าเขาไปไปมาๆนะคะ และลักษณะเหมือนกับว่าเขาก็มีความผูกพันกับคุณเช่นเดียวกันนะคะ เขาไม่ยอมทิ้งคุณแน่นอน มองว่าเขาก็ยังรักษาคุณไว้นะ ยังไงเขาก็ไม่ทิ้งคุณนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ว่าไพ่คุณและของเขาอะ ยังมีบุญสัมพันธ์กันอยู่นะคะ เหมือนกับว่าอาจจะเคยทำบุญร่วมกันมาก็ได้ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะเป็นที่สองหรือว่าเป็นตัวเลือกของเขา แต่คุณก็ ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าต่างคนต่างก็มีจิตใจที่ผูกพันกันอยู่นะ เพราะว่ามองภาพไพ่ได้ไพ่ที่ดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า เขาก็ไม่ทิ้งคุณนะ ยังไงเขาก็ยังดูแลคุณเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของมือที่สามอ่ะ มองว่า ยังสามารถที่จะคบหาดูใจกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ